ฮิโนกิแลนด์ บ้านไม้ฮิโนกิ หรือปราสาทไม้ฮิโนกิ เป็นการจำลองปราสาทฮิโนกิที่ญี่ปุ่น มีความสูงสี่ชั้น และบรรยากาศโดยรอบที่เสมือนได้ไปเที่ยวญี่ปุ่นจริงๆ หากใครหลงใหลชื่นชอบในศิลปะแบบญี่ปุ่น ต้องห้ามพลาดหนึ่งเดียวในไทย ที่อำเภอไชยปราการจังหวัดเชียงใหม่